คุณณรงค์ชูสลับครับนายสถานีรถไฟมาบตาพุดจังหวัดระยองพร้อมด้วยนายปัญญาปพุทธโรประธานกรรมการบริษัทก้าวเจริญเทนทรานสปอร์ตจำกัดนายชัยยุทธมณีรัตน์รองประธานฝ่ายโลจิสติกส์บริษัทอินโดรามาจำกัดมหาชนร่วมกันครับปล่อยขบวนรถไฟส่งสินค้าจากสถานีรถไฟมาบตาพุดไปยังสถานีรถไฟแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีซึ่งถือว่าเป็นเที่ยวแรกครับหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายรวมถึงการประสานปัญหาขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์ในช่วงดังกล่าวด้วยโดยเริ่มกลับมาขนส่งทางรางเป็นปกติแล้ว นายปัญญาเนี่ยบอกนะครับว่าการปล่อยขบวนรถไฟขนส่งสินค้าซึ่งเริ่มเป็นขบวนแรกดังกล่าวเป็นการขนส่งเมล็ดพลาสติกของบริษัทอินโดรามาจำกัด หกสิบ ตู้คอนเทนเนอร์นับเป็นเรื่องที่ดีครับเป็นการช่วยลดปัญหาการจราจรบนท้องถนนและลดอุบัติเหตุเพราะการขนส่งทางรางหนึ่งขบวนรถไฟเท่ากับลดปริมาณรถบรรทุกลงไปจึงทำให้ความแออัดลดลงไปในระดับหนึ่งนะครับที่สำคัญครับประหยัดน้ำมันโดยการขนส่งทางราง หกสิบ ตู้คอนเทนเนอร์จากสถานีมาบตาพุดแหลมฉบังใช้น้ำมันเชื้อเพลิง สี่ร้อย ลิตรครับขณะที่ขนส่งทางรถบรรทุกต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิงถึง สามพันหกร้อย ลิตรโดยปัจจุบันครับก็เริ่มมีการขนส่งประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยมีเป้าหมายเพิ่มสูงขึ้นอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใต้ในปีนี้เพื่อดึงภาคขนส่งบนถนนลงมาสู่ระบบรางเป็นการช่วยลดปัญหาการจราจรครับการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนและยังลดต้นทุนอีกด้วย
ในนิคมมาบตาพุดเราเนี่ยส่วนหนึ่งจะใช้รถเทรลเลอร์ลาก คอนเทนเนอร์ไปยังท่าเรือแหลมฉบังมีปัญหาคือชาวบ้านเดือดร้อนเพราะว่าเป็นรถหนักเราวิ่งวันหนึ่งก็ต้องมีถึง หลายพันเที่ยวนะครับซึ่งหลังจากนี้ไปเราจะ shift mode ขึ้นมาในรางนะครับก็คือจะท้องถนนนะจะดีขึ้น ท้องถนนที่เป็นรถท่องเที่ยวที่มาระยองฮะไม่ควรเป็นรถรถเทรลเลอร์ที่วิ่งตามหมู่บ้านและก็ตามท้องถนนถึงมันหนึ่งอุบัติเหตุสองก็ถนนเสียหายเยอะนะฮะ ที่เรา มั่นใจก็คือช่วงนี้ก็คือน้ำมันเนี่ยแพง นะครับซึ่งน้ำมันแพงเนี่ยมันก็ตอบโจทย์ตรงที่ว่ารถไฟเนี่ยครั้งหนึ่งหกสิบตู้สั้นซึ่งไม่ต้องใช้รถเทรลเลอร์ถึงหกสิบคัน เราจะลดไปเที่ยวละหกสิบคันนะฮะวันหนึ่งได้สามเที่ยวแล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบคันซึ่งรถเทรลเลอร์จะเบาบางลงในระหว่างที่ มาบตาพุดไปยังท่าเรือแหลมฉบังนะครับ